งามหลายงามกระดอกพี่น้อง มาเปิดเอาเห็ดกัน คักคักเฮา งามกระดอกกระเดีย ถากหน่อย งามกระดอกกระเดีย ละเลงเลยจ้ะเรา อันนี้ใหญ่ๆเลย แล้วก็ พูนพูน ถาดบงใหญ่เลย เบิ่งเด้อ สวัสดีจ้า Good morning ค่ะ สวัสดีตอนสิบโมงเช้านะคะ ของที่นี่นะคะ ทุกคน ดูเห็ดนะคะ เห็ดโพดโพบักหม้อบักแตงจ้าพี่น้องเอ้ยแป้งเบรกไม่ทัน เหยียบไปแล้วนิดนึง มาเก็บเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้า อืม เห็ดอย่างมางามกระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ย ใช้มือนะคะ เพราะว่าตัวไม่โดนตัวเล็ก อืมอืม คุณนะจ๊ะ อือหือ งามหลายสวบเอาพี่น้องเอ้ย คุณไม่รีรอไม่ลีลาเด้อ นี่ นะนี่ไปไปกัดหาเห็ดกัน เหยียบไปเห็นป่ะเนี่ยเหยียบแล้วหน่อยนึง เบรกไม่ทันนะคะเขาอยู่ใน อันพงหญ้าแนมบ่เห็น นี่นะ โอ้ยท้องก็ห้องพี่น้อง แป้งยังไม่ได้กินข้าวเลย คุณน่ะแม่แป้งเหยียบเละตุ้มเปะอู้ยเสียดายแต่ โอ้ยตีขาเจ้าของจากบาทก่อนนะ สาวได้สาวเอาเด้อ นี่เก็บไปตากเนาะพี่น้องเนาะทุกคนดูค่ะ พูนน่ะ งามกระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ย พูนน่ะ เอาแบบดิบๆกันเลยเฮา พูน เก็บไปพี่น้อง นี่ Är det, är det din? Är det din? Hittar du din nu? ทุกคนดู งามหลาย นี่ นี่ สวย มาพี่น้องเก็บน้ำกัน พุ่น เอาเอานะพี่น้องจะได้ไปมองไม่ ทุกคนค่ะ มาเปิดเอาเฮ็ดกันคักๆเฮา มาเปิดเอาเฮ็ดกัน คักๆเฮา งามกระดอกกระเดีย ถากหน่อยอื้อหือ พุ่น เงี้ยวเงี้ยว งามกระดอก จกอีกแล้ว พุ่น นี่ หืม โอ้ยเกรง พุ่น ทาดากองอาเนาะ โซ่ขาเขาปิดไว้ พุ่นน่ะ เก็บไปพี่น้อง หิวข้าวสั้นแล้ว จักสันเห็นเห็ดหรือว่าสันเห็นหิวข้าว นี่ งามพุ่นน่ะ จุ่มกันอยู่ โอ้แตกอู้ อันอ่อนแอโดนนิดโดนหน่อยก็ไปแล้ว ดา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  แม่แป้งขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่ติเตือนและติชมแม่แป้งมานะคะให้แม่แป้งทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะคะแม่แป้งพยายาม แป้งพยายามแล้วนะคะและจะพยายามต่อไป ป้าติเถอะ โอ้ย
De växer där.
Den växer bara i här. มันเกิด
Här.
ฮะ Jag har inte kollat dem än.
Här.
มึงดูเขาถึกเหยียบเนาะ ดูนะ ดูนะ งามบ่ เดี๋ยวจะให้เบิ้งขา ดื้อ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  ทุกคน ปาติโท ปาติเท อืม วันนี้ลูกสาวเขาเอาน้องเคนกับน้องอเล็กให้นะคะมีเวลากันสองคนผัวเมียวิ่งเข้าป่ากันจ้า ฟ้าวฟ้าวกัน คุณพี่น้องเอ้ย กองไว้ตรงนี้ก่อน เขาถือเหยียบเนาะ นี่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งดู น่ะ เนี่ยมันสิเฮ็ดให้แตกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเอาก่อน สอดนิ้วเอา อันนี้สอดได้เนาะ คุณป้านาอาสอนมาสอดเป็นแล้วจ้า กิ๊บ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 นี่ เปิดพระอบพบนางโมรา น่าแอบดีคัก โอ้ยมุนไอ้ปูอยู่นี่ล่ะ ปาด ขา ขาวจั๊วะ อืม ลูกน้อยแม่แปงอยู่จังใดน้อ มาเก็บเห็ดก็คิดน้ำลูกจ้ะ อันนี้พี่สาวเขาจะพาน้องๆไปดูหนัง อย่าเฮ็ดน้องหายกับพ่อจ้ะ ย่านคนหน่อยมันมันเร็วไหมจ้ะย่านมันหาย Vi ska hålla tyst här vi kommer nästa vecka. Eller?
Vad säger du? Lite hit.
Ska jag krypa in eller du krypa in?
Jag kan prova. Jag ska bara ta lite.
โอ้ยขอโทษหลายๆบ่ได้ตั้งใจ ว่าได้เห็นอีหลีอีหลอ น่า อืม ป๊าด คุณน่ะ แหวกบ่เห็น เอาเอายากหลายพี่น้องมันแตกเลยล่ะ อืม แต่ว่ามันสวยมาก ดูมันฟดตัวไหนเยอะแต่ฟีนหัวคอยแห่งสาดนิดก็เมียอีก แม่ทำ ไหม
Akta dig ligga på svamp.
เลย เห็นอยู่อือนี่
Wow.
มาลีลา ว้าว <laughs> จ้าเห็น แล้ว
Se, stor familj, family.
อ๋อ
Kan sitta ihop.
อ๋อ เดี๋ยวสิในป่าจังสิเลยจ้ะพี่น้อง นี่ เอาไป ขาใหญ่ๆอวบๆไปตากเอา งามหลายงามกระดอกพี่น้อง ข้ามฟังมาเอาของดีจ้ะพี่น้อง เบิ้ง ป่ะป่ะ พี่น้องเดี๋ยวว่าท่านเขา นอนเก็บเอา นอนเก็บเอาอีกแล้ว ตากจ้ะแห้งแล้วอันนี้ตากเอา เบิ่งนี่ก้อนพี่น้องจ้า เป็นดอกเป็นดอกอยู่ป้านาอาบอกว่าเป็นก้อนอย่างนี้ให้มีดจิ้มเข้าไปแม่นบ่ อีกอีกอีก อู้เช็ดแขวกิ๊ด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  อิดอิดอิดเสียงคนอือ อันนี้ได้แล้ว เดี๋ยวออกก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยจก อืม นี่ แล้วก็งัดได้ โอ้ ยุงกัดหู ติโท พี่น้องจ๋า เฮ้ยนะ ปูติโท งามกระดอกกระเดีย ละเลงเลยจ้ะเรา นี่ นี่ เอ่อ แม่แป้งได้คอมเมนต์ไปสองคนนะคะคือเขาคอมเมนต์บั่นทอนจิตใจแม่แป้งเหลือเกินเอ่อด้อยค่าความเป็นคนของแม่แป้งเหลือเกินนะคะแม่แป้งต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะอาจจะทำให้บางท่านไม่พอจงไม่พอใจที่แม่แป้งไปตอบคอมเมนต์เขาอย่างนั้นนะคะ แต่บางทีเราก็ต้องปกป้องตัวเราเองนะคะ คือขอโทษจริงๆจ้า แม่แป้ง แม่แป้งแยกออกนะคะ จบก็จบจิตวิทยามาแป้งรู้ว่าการคอมเมนต์บางคอมเมนต์น่ะ เขาแค่ต้องการที่จะด้อยค่าเรา แค่นั้นจริงๆค่ะไม่ได้ เหมือน เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เหนียวแน่นที่คอมเมนต์เพื่อต้องการแม่แป้ง ดีขึ้นแล้วก็ ช่องเจริญเติบโตขึ้นนะคะ ก็แม่แป้งก็พยายามอยู่นะ แต่สถานการณ์และความเป็นจริงของแม่แป้งไม่เหมือนใครจริงๆ แม่แป้งบอกแล้วแม่แป้งโจรแม่แป้งต้องรีบเอาเงินไปเอาเห็ดไปขาย เพื่อมีเงินกินเงินใช้ลูกแม่แป้งก็น้อย แม่แป้งก็ทำงานเต็มเวลาแม่แป้งมีเวลาแค่สองชั่วโมง อืมบางท่านบางคนที่เข้ามาก็ดูมาดูเพลินๆอย่างเงี้ยก็มาคอมเมนต์ทำลายจิตใจกันอย่างเงี้ยแม่แป้งคิดว่า ไม่โอเคอะ ไม่เป็นไรผ่านไปเดี๋ยวแม่แป้งแม่แป้งตั้งใจทำดีกว่าปะมาเก็บเห็ดนะแม่แป้งเนาะ แม่แป้งไม่รู้จะเอา คุณประสิทธิภาพไปทำไมอ่ะแม่แป้ง บอกต้องการแค่ปริมาตรก็จริงอ่ะแม่แป้งต้องการแค่ปริมาตรแล้ว ประสิทธิภาพเขาคุณภาพเขาเดี๋ยวเราค่อยไปเลือกไปอันนี้ก็ได้เห็นไหม เดี๋ยวเราจะไม่ได้เงินไม่ได้ของไปขายเนาะ เมื่อยแล้วพี่น้องจ๋า กลับบ้านไปเอาลูกแล้ว โทรมานำแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าวีด ไป
Ska gå.
พี่น้องเอ้ย ลำบากโพดชีวิตแม่แปงบ่สวยหรูคือผู้ใดเด้อ โอ้ย โอ้ยยกพี่มะ
Mm.
โอ้ยตายแล้วพี่น้อง เกือบย่างกาย คนหมานเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อืม
Mm.
ลองลองใส่ถุงมือกันแล้วนะคะพี่น้อง ถอดถอดถิ่มถึงผัวถึงเมียอีกแล้วไปบ่ไหว
Mm. Mm.
ฮอน
Ja.
มันตามันตา ดอกอันนี้ใหญ่ๆอืม เอายากนะพี่น้องเอ้ยฟ้าเอาก่อน เอาไปเฮ็ดความสะอาดอยู่บ้านกัน เก็บยากอยู่เด้อนี่ ตายพ่อ เก็บเอาพี่น้อง กำลังสีแห้งแล้ว อืม อืม น่า จ้า อืม โอ้ยเอายากครับพี่น้องเอ้ยอยู่นี่แม่น้องเอ้ยคนหลายหลายรถหลายหลายจอดเลี่ยงกันเป็นแตกสวดๆอยู่เบิ่งเด้อพี่น้องโอ้ยกว่าจะได้แต่ละช็อตให้ดูนะคะพี่น้องคุณน่ะแตกอีกแล้วโอ้ยหญ้าทับเขาท่านได้จับได้บายกับพี่น้องจ้าเบิ่งด้วยอืมดินนี้ได้อยู่ได้อยู่ไม่กริกราดกริกราดอืมอืม <laughs> เอาเรียวไปเลยไม่ต้องแบกแล้วอย่าฝ่าวก็ท่านเขาคนหลาย
Ska jag hjälpa?
Ja, snälla. Stora under dem här. เก็บเอาพี่น้องเก็บเอาคุณน่ะยากยากเธอแด้
Oj.
แย่งกันแล้วพี่น้องจ้ะแย่งกันผัวเมียปาดพี่น้องปาดคือมาลบคักขนาดแท้ล่วงล่วงฟ้าฟ้าวย่านเก็บดึกทิมดึกทิมก่อนเดี๋ยวไปพระโอปแม่คนละเดี๋ยวมีแก่อื่นเดี๋ยวแม่อุ้ยค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้องคือเขาลบอยู่ดีแท้
Oj. Oh.
โอ้ยทรัมป์พอดมถึกเหยียบไปแล้วโอ้ยพี่น้องเอายากแท้เหรอได้ขอนใหม่เด้อยกขอนใหม่ก็บ่ได้อืมลุ่งล่วงกับกะก้าลุ่งล่วงสั่นจ้ะพี่น้องอยากยานล้วงแบบกะก้ากลัวอืม ทุกคนแม่แป้งมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่จ้ะได้อันนี้ อันนี้ใหญ่ๆเลย แล้วก็พูนพูนถาดบงไงเลย เบิ่งเด้อพูนอุยุอาญะ โอ้ย งามหลาย เห็ดเริ่มโตเริ่มใหญ่แล้วนะจ๊ะเออเออจ้า เดี๋ยวแม่แป้งไปก่อนแล้วจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันน้ำเด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณสมาชิกกับสมาชิกใหม่และคำติชมติเตือนนะคะ แม่แป้งจะปรับปรุงตัวเองนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า